ด่วน ครูไพบูลย์ประกาศเศร้าไม่ทันได้เตรียมใจ นายไพบูลย์ แสงเดือน สามีของกระต่ายพรรณนิภา ประกาศเศร้าครั้งใหญ่ในชีวิต แจ้งข่าวคุณแม่เสียชีวิตแล้ว โดยได้โพสต์รูปคู่กับคุณแม่ พร้อมระบุข้อความว่า แม่ผมเก่งที่สุดในโลก ถึงเวลาที่แม่ต้องได้พักผ่อนแล้ว ไปอยู่บนสวรรค์กับอีพ่อเด้อแม่ รักแม่สุดหัวใจ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตอยู่ในใจลูกนิรันดร์ อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับครูไพบูลย์ด้วยนะคะ